อากาศร้อนมากครับวันนี้ สวัสดีนะฮะกันต์กันตถาวรนะครับ วันนี้มาออกกองนะครับ ในกองนี้ครับจะมีความเกี่ยวข้องกับ ยาสีฟันบูมอย่างแน่นอนนะครับ กองนี้จะเป็นอะไรและยาสีฟันบูมมีความเกี่ยวข้องแล้วมาทำอะไรตรงนี้ ไปดูกันดีกว่าครับ ไปฮะตามผมมา สำหรับกองนี้ครับเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปในห้องนี้ ซึ่งเดี๋ยวตากล้องจะเดินตามลายผมด้วยไป แต่ก่อนที่จะเข้าไปอ่ะเดี๋ยวเราอาจจะต้องเคาะประตูก่อน Hi ฮัลโหลหูปลอมมากเลยอ่ะสวัสดีฮะ
อ้าว สวัสดีครับ
แต่งเสร็จนานแล้วนี่แอคเช็ค
นะเฮ้ยปลอมที่ไหน นั่งไหนคะ นั่งนี่หรือนั่งตัก
พี่จะอะไรอ่ะผมมีเมียแล้ว
เอ้ย
นี่เป็นกองถ่าย MV ตัวใหม่ล่าสุดของพี่ฝนธนสุนทรใช่ไหมฮะเพลงนี้มีชื่อว่าอะไรฮะ
ค่ะใช่ค่ะ นางเอกก็มีน้ำตา
ในจอมายาเล่นบทน้ำตาคือการแสดง
เพลงนี้เรื่องราวมันเล่าเกี่ยวกับอะไรครับ
ในเรื่องของการทำงาน ยังไงก็ต้อง happy ยังไงก็ต้องมีความสุข
ชีวิตดีแน่นอน
ชีวิตต้องดีอะไรอย่างเงี้ย ความเป็นจริงแล้วอะชีวิตจริงเขาก็มีเรื่องราวเหมือนกันค่ะ
เขาก็มีเรื่องราวลบๆของเขาเหมือนกัน นางเอกก็มีน้ำตาเพราะไหม
ถ้าไม่เพราะก็ไม่ร้องหรอก
ถ้าเพราะขนาดนี้ไม่เก็บไว้ฟังเองอะ
เฮ้ย
โทษที
เนี่ยเขาเป็นคนแบบนี้เขาไม่น่าโตขึ้นมาได้เลยนะเนี่ย
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวไปดูบรรยากาศการถ่ายทำ
ได้ครับได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับก็เฉลยกันไปแล้วนะครับอันนี้เป็นมิวสิกวิดีโอตัวใหม่ล่าสุดของพี่ฝนธนสุนทรนะครับและคำตอบก็คือนี่ฮะยาสีฟันบูมนะครับเป็น main sponsor ของมิวสิกวิดีโอนี้นั่นเองนะครับและการถ่ายทำในวันนี้นะครับก็จะเป็นการถ่ายทำโดยใช้ iCon Production ก็คือ Production ที่เราใช้ถ่ายทุกๆงานของบริษัทเราเนี่ยแหละครับก็เติบโตยิ่งใหญ่อลังการ
ลูกรักก็ภูมิใจจนย่อยยับ
บอกแล้วอย่าไว้ใจฉัน <laughs> ถ้าไม่ติดว่ามีส้นสูงนี่
พ่อก็แกล้งพ่อเนี่ย
หมดแก้ว
คือเราไม่รู้สึกว่า
ยกค่ะยกค่ะหมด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 ค่ะต้องมีเต้นด้วย โอ้ยมาใครเต้นดีใจจัง มาลูกมา
หนูต้องหาจังหวะที่เหมือนกับว่าแม่งเขาไม่มองเราเราเศร้าอ่ะมันไม่มีไงตอนเนี้ย เมื่อกี้ดีแล้ว
ถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ MV ของพี่ฝนนะครับ เพลงนี้มีชื่อว่า
นอกจอ
<laughs> อะไรเราดูไม่ไว้ใจน้องอะทำไมอะ
ใช่
มันเกิดอะไรขึ้นเหรอถึงทำให้เราไม่ไว้ใจซึ่งกันและกัน
นางเอกก็มีน้ำตาจ้า
นางเอกก็มีน้ำตานะครับ ก็น่าจะได้ดูกันเร็วๆนี้ยังไงฝากติดตามผลงานล่าสุดของพี่ฝนด้วยละกัน โอเคครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับได้เลยครับได้เลยครับไม่รบกวนแล้วฮะโอเคดูกันเยอะนะจ๊ะ
ใครจะรู้นอกจอทีวี นางเอกก็มี น้ำตา